ศิลปะการรับ ศิลปะการรับนอกจากล่อหลอกและหลบหลีกแล้ว ยังมีศิลปะการรับอื่นๆอีก คือ ป้องปัดปิดเปิด ทะและยัน ป้องปัดปิดเปิด แบ่งเป็น ป้อง คือการแบมือยื่นออกไปกันไม้มวยของคู่ต่อสู้ ปัด คือการใช้มือหรือแขนปัดไม้มวยคู่ต่อสู้ให้เบนออกจากเป้าหมาย หรือทำให้คู่ต่อสู้เสียหลัก สามารถทำได้หลายแบบ คือ ปัดในบน ปัดในล่าง ปัดนอกบน ปัดนอกล่าง ปิด คือการใช้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายที่แข็งแรง ปิดป้องอวัยวะที่เป็นจุดอ่อน สามารถทำได้หลายแบบ คือ เสยผมหรือเล่นมวย ทัดมาลา ทัดมาลาไขว้ ปิดด้วยศอกและปิดด้วยเข่า ซึ่งมีทั้งปิดด้วยเข่าข้างและปิดด้วยเข่าไขว้ เปิด คือการใช้มือหรือแขนเปิดรูปจด หรือปัดอาวุธของคู่ต่อสู้ แล้วใช้ไม้มวยที่เหมาะสมตอบโต้ สามารถทำได้หลายแบบคือ เปิดสูง ตลบขึ้น และตลบลง ทะ คือการใช้ฝ่าเท้าเหยียดออกไปปะทะกับขาของคู่ต่อสู้ที่เตะมา สามารถทำได้ทั้งทะนอก และทะไขว้ ยัน คือการใช้เท้าเหยียดออกไปยันขาหลักหรือลำตัวของคู่ต่อสู้ ขณะที่คู่ต่อสู้กำลังใช้ไม้มวยรุกมาผู้ที่จะใช้ไม้รับได้ดี ต้องผสานระหว่างทักษะ ความรู้ ไหวพริบ ตลอดจนการศึกษาชั้นเชิงคู่ต่อสู้ เพื่อสามารถนำมาใช้ได้อย่างเหมาะสม